บอกกันเลยนะฮะว่านี่ไม่ใช่ต่องเต็มโต๊ะนะฮะแต่คือร้านทองสมิทธ์เพราะว่าของที่เราสั่งเยอะมาก
ปกติมาเคยสั่งแบบนี้ไหม
ไม่เยอะ
ถามนิดนึงค่ายแรกๆที่แบบควรจะไปสถานที่ไหนที่แบบพาพวกเราไปแบบเริ่มเริ่มต้น
ถ้าให้ผมแนะนำพี่ๆผมจะบอกว่าภูหลวงครับจังหวัดเลย
ภูหลวงงั้นถามหน่อยว่ามีอะไรแนะนำว่าพวกพี่สี่คนอย่าไปเลย
อยากไปเลยคือถ้าเคยเจอก็คือเคยไปนอนเฝ้าเต่าพี่คือเขาบอกเขาต้องรอให้แสงจากพระจันทร์เนี่ยมันลงไปแล้วเพราะเขาจะตามแสงพระจันทร์ลงไปในทะเลครับ
อันนี้เซเลอร์มูนหรือว่าเต่าฮะ
อ่า
เป็นอีกครั้งครับที่ร้านประจำของนักแสดงลูกครึ่งเป็นอาหารไทย
อ่า
เออเรียกว่าลูกครึ่งมักจะกินอาหารแซ่บ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือผมว่าเอ๊ะผมเป็นคนแบบบ้านๆหรือเปล่าแต่ผมเห็นพระเอกหลายๆคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือผมคิดว่า
ไม่ไม่ไม่มึงชอบกินทุกอย่างเลยมึงแค่ตะกะ
นี่คือร้านทองสมิทธ์ร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งผมบอกเลยว่าพวกเราชอบกินมาก
นี่คือครั้งแรกที่ผมจะได้กินที่ร้านเพราะปกติเนี่ยจะเป็นสองคนนี้สั่ง Delivery ไปกินที่ออฟฟิศ
ผมยินดีคุณด้วยเพราะกินที่ร้านอร่อยมาก
ใช่อาหารทุกอย่างที่ตักใส่จานแล้วสิบห้านาทีอ่ะมันจะห่างกับ Delivery แบบ
เยอะเลยต่อให้ทำดีก็ห่างแล้วผมจะบอกคุณอย่างหนึ่งนะมันไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวคุณไปกินคุณจะเข้าใจมันมีหลายอย่าง
มีถ้วยด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยหกเลอะโต๊ะหมด
ใช่มีชาม เดี๋ยวเว้ยจะบอกว่าร้านนี้เป็นทองสมิทธ์สาขาแรกที่ไม่ได้อยู่ในห้างมาอยู่ที่อารี บุญพาวาสนาส่งดันมีผู้ใหญ่ใจดีพาอาเล็กมาเจอกับเราด้วย
ผมให้เวลาท่านผู้ชมประมาณสามวินาทีเดาว่าเอ๊ะสปอนเซอร์วันนี้เนี่ยเป็นใครกันนะครับดูจากสีเสื้อก่อนดูจากสีเสื้อก่อน
แน่นอนครับนั่นก็คือสมาคมกัญชงแห่งประเทศไทยนะครับผมขอบคุณมากครับผมก็
ขอบคุณนะครับขอบคุณกัน
ทุกคนจะได้ครื้นเครงกันนะครับ
ใช่ และนั่นก็คือความลับความอร่อยของน้ำซุปของทองสมิทธ์นะครับ
อ๋อ ผมเฉลยให้แล้วกันสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นั่นคือแบรนด์ซุปไก่สกัดนั่นเองซึ่งบอกก่อนนะเวลาคุณเดินอยู่คุณอย่าไปกินนะกินแล้วล้มเลยนะหน้าขมำเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เจอซุปไก่สกัดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไหนว่าอันนี้จะให้ผมใช้ไง
ไม่กูเห็นจังหวะไม่ได้กูยิงไปก่อน นี่ครับแขกของเรามาแล้วในร้านประจำนะครับอเล็ก
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆครับ
แล้วก็พี่ชายของเขานะครับ
ครับ
เอสเลนเดียว
เล่นเดียว
อยู่ซ้ายตลอดแกขับช้า
นี่คือร้านประจำเราเหรอ
คือชอบชอบทองสมิทธ์เป็นพิเศษเราเคยมีความคิดอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบเราเดินไปแล้วมันมีทุกๆก๋วยเตี๋ยวที่เราจะคิดได้อะอารมณ์คล้ายๆอีทไทยอะแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเลย
พอพูดว่าชอบกินอีทไทยอ่ะรู้เลยเลยว่าเป็นเป็นแบบ foodie เพราะว่าคนกินอีทไทยมันคือสวรรค์ของคนกินอาหารแบบ street food อ่ะ
รู้จักแต่อีทฟลายอ่ะ
ใกล้เคียงกัน ใกล้ใกล้
คล้ายๆอ่ะซีจีซีจีใส่แว่นให้กูด้วยนะ
ชอบอะไรในความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ชอบซุปมันครับความเป็นน้ำข้นและแบบอย่างเงี้ยจริงๆผมเป็นคนทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งแต่ชอบแบบซดน้ำที่มันเผ็ด
อืม
แล้วผมรู้มาด้วยว่าจริงๆไอ้น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำซุปเนี่ยใส่ของดีๆลงไปเยอะมาก
ตะกรุด
ใช่
ไม่ใช่ของกินไหมวะ
อย่าหาเนื้อหาอะไรจากเขานะเขามายิงมุกอย่างเดียว
ร้านเนี้ยผมว่าเวลาเข้ามามันมีรายละเอียดที่แบบดูน่านั่งมันเหมือนมีความเป็นคาเฟ่
แล้วตลกเล่นกี่โมงฮะ โทษนะโทษนะ
ผมรู้เลยว่าเวลาแบรนด์เขาเลือกจ้างสปอนเซอร์เนี่ยเขาเลือกยังไง
ชอบพรีเซนเตอร์แบบดูมีสติทางนี้เลยนะฮะ ถ้าชอบพรีเซนเตอร์แบบดูไม่มีสติก็มาทางนี้
เอาให้แนะนำดีกว่าว่ามาต้องกินอะไร
ขอก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เนื้อตุ๋นแล้วก็เนื้อเปื่อยด้วยครับไม่ใส่พริกซุปพริกหนึ่งเม็ดต่างหากครับผมแล้วก็ขอเกี๊ยวกรอบลูกชิ้นปิ้งครับ กากหมูครับ กากหมู
หน้าตาเป็นคนไม่น่ากินกากหมูอ่ะดูเป็นคนแบบรักษาสุขภาพอ่ะ
เอออย่าให้พูดความจริงเลย
แล้วพวกเครื่องดื่มนี่แนะนำเป็นอะไรครับ
แบรนด์ซุปไก่สกัดครับผม ครับนะครับ นะครับ
ไหนๆน้องผมสั่งเป็นรส original แล้วผมขอสั่งเป็นรสช็อกโกแลต signature แล้วกันนะครับผม หลายๆคนไม่รู้ว่าแบรนด์อ่ะมีรสใหม่แล้วเป็นรสช็อกโกแลต
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยี่สิบห้ารายการถ้วนไม่นับซุป
อย่าลืมแบรนด์ทุกเช้านะครับ
เมื่อกี้คุณบอกอเล็กเป็นลูกครึ่งเลยนะ
อังกฤษ
อังกฤษใช่ไหมผมไม่แปลกใจเลยเพราะเวลาผมดูหนังเรื่องหนึ่งผมจะคิดถึงอเล็กตลอด Kingsman
อ๋อ
เฮ้ยเหมือนพระเอก Kingsman เว้ยนะอเล็กเหมือนเหมือน
อ๋อเหรอ
อารมณ์เดียวกันอารมณ์เดียวกัน
ใช่เลยอ่ะคุณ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 ใส่แว่นนัดเอาเอาแว่นให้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 เล็กใส่ดิเฮ้ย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 ได้เว้ย
หน้าคุณคือพระเอก Kingsman อันนั้นเอาไว้ให้ใส่ เหมือน เหมือน Kingsman
เฮ้ยได้ได้ได้
แล้วเพิ่งก็เลยเพิ่งรู้ว่าเป็นลูกครึ่งอังกฤษแต่กี้น้องชอบดูบอลนายชอบดูบอลไหม
ใช่ครับ ชอบมากครับชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับคือจะไปอังกฤษเพื่อไปสนามบอลเนี่ยทุกปีเลยตอนเด็กๆครับผมใช่ครับ
ผมรู้อยู่แล้วเพราะว่าเคยเตะบอลกับอเล็กทีหนึ่งมันเหมือนมันหายตัวได้อะบอลโยนไปฟืบไอ้นี่จับบอลปั๊บยิงยิงเสร็จไม่เข้าไม่เป็นไรถอยกลับมามันกลับมาสกัดสกัดแล้วขึ้นไปใหม่ขึ้นใหม่แล้วลงมาวิ่งอยู่เงี้ย
อ๋อสาย power box to box
ใช่ใช่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
เฮ้ย นี่คุณกินซุปไก่สกัดเยอะไปนะเนี่ย คุณยิงปุ๊บกลับมาสกัดได้ด้วย
ข้อเสียหนึ่งของการดูบอลถ้าคุณเป็นคนชอบดูฟุตบอลอังกฤษแล้วคุณอยู่ประเทศไทยเนี่ยคุณจะโซมากมันต่างหกเจ็ดชั่วโมงอ่ะบอลเขาเตะสองทุ่มเรามาแล้วก็ตีสองตีสามผมเป็นพวกดูบอลอย่างเงี้ยดูบอลผมก็
ใช่ครับ ครับ
อ่าใช่ใช่
จะนอนดึกละโซมนี่คุณก็สายเลี้ยงลูก
ครับ
อ่าใช่หลังๆลูกไม่ค่อยนอนไม่รู้เป็นไรให้ดูวิดีโอดีกว่าเนี่ย นั่งอยู่เป็นเพื่อนลูกมาแล้วประมาณห้าทุ่ม
ก็เป็นไปชอบทำหน้าอย่างนั้นไม่รู้นะ
ผมคิดว่าเป็นยิ้มของเขาไหนแอลยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มแล้วมันก็ แค่ว่าเด็กเนี่ยเขาแยกไม่ออกว่าเอ๊ะอันไหนยิ้มอันไหนมันดีด มันดูเหมือนกัน
อันนี้ก็ดูไม่ fresh เลยเหมือนกัน
เมื่อคืนทะเลาะกันทะเลาะกับเพื่อนในออนไลน์กันแล้วทะเลาะกันไม่จบเมื่อคืนตีกันเกือบตายฝั่งผมห้าคนอีกฝั่งหนึ่งห้าคนคือแม่งเท่ากันเลยเว้ยทะเลาะกันไม่จบผมบอกเอางี้เราเจอกันกลางแม่น้ำมาล่ะ
เฮ้ย
โอ้โหกว่าจะออกจากบ้านผมเลือก
ตีต่อได้แม่น้ำเลยเหรอ
item นานมากไปถึงหน้ากลางแม่น้ำใส่ skill กันปัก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 รู้ตัวอีกทีใช่ไหมไม่ใช่สี่สิบนาทีตีสี่กว่ากว่าจะได้นอนคิดดู
คือกูตอบเป็นอะไรแฟนตาซีแบบนี้ก็ได้ใช่ป่ะ
ของผมเมื่อคืนก็หนักก็คือดูบอลนี่แฟนแมนยูเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่แฟนแมนยูใช่ครับ
หนึ่งสองสามเฮ้แมนยูครับ
แมนยูหมดเลยครับเฮ้
ใช่ ไม่ดูหมดเลย
จริงเหรอ
เฮ้ยแต่อย่างอเล็กอย่างเงี้ยสมมุติดูบอลด้วยแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยตอนนี้นักแสดงด้วยอย่างเงี้ยบางทีกองมันเริ่มหกโมงเงี้ยเราก็ไม่ได้พักผ่อน
ครับผม น้อยครับพักผ่อนน้อยมาก
เอ๊ะ ชงโดงโดงชงโดงโดง
เอ๊ะ
มันจะมีตัวช่วยอะไรบ้างไหมครับเนี่ย
มีครับแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ เช้าทุกวันดื่มมากกว่าน้ำเปล่าแล้วครับตอนนี้ <laughs> จริงๆครับผมมันก็ช่วยนะครับแบบเราล้าๆอย่างเงี้ยไม่ใช่คนที่แบบความคิดจะแล่นตอนช่วงเช้าสักเท่าไหร่แล้วเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยดื่มเลยไม่เคยดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดเลยจนกระทั่งมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วว่าเออมันก็ช่วยจริงๆนะดื่มทุกวันแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกว่าแบบเออมันมันกระปรี้กระเปร่ามัน
กระปรี้กระเปร่า
fresh พร้อมจะไปทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำ
พอดีว่าผมเพิ่งเห็นโฆษณาตัวใหม่ของอเล็กมันเป็นยังไงบ้างอะ
ถูก inspire มาจากเรื่องจริงเคยเกิดขึ้นจริงๆเคยไปหาคุณลุงคุณป้าที่ภาคใต้แล้วก็ไปเห็นว่าเขากำลังลำบากอยู่แล้วก็ได้ได้เหมือนได้พยายามไปช่วยเขาแล้วเขาก็เหมือนให้ปูเรามาซึ่งเอาเรื่องราวนี้ไปเล่าให้กับลูกค้าของแบรนด์ซุปไก่สกัดแล้วก็ก็เลยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเอามาทำเป็นเป็นเรื่องราวตรงนี้จริงๆซึ่งพี่วันถ่ายวันนั้นโหดมากเพราะว่าเราก็เป็นตัวละครคนเดียวใช่ไหมครับแบรนด์แต่เช้าก็ถ่ายแต่เช้าเลยครับต้องเอาเอาแสงเช้าครับ
ดูจากแสงเนี่ยน่าจะเริ่มแถวแถวตีห้า
ถูกต้องตีห้านี่คือคือรันแล้วนะครับตีสี่นี่คือต้องเริ่มแต่งหน้าแล้ว
โอ้ย
แล้วอยู่บนชายหาดพี่แล้วเราก็ต้องถ่ายแบบน้ำขึ้นมาเรื่อยๆน้ำขึ้นมาเรื่อยๆก็ย้ายกองย้ายกองย้ายกองไปเรื่อยๆจนถึงแบบจนมืดอะครับคืนก่อนหน้านั้นผมมาถึงเพชรบุรีตอนตีหนึ่งนอนไปประมาณสามชั่วโมงแล้วเราก็แบบเฮ้ยไม่ไหวแน่ๆวันนี้แล้วก็ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดนี่จริงๆนะครับดื่มไปสองแล้วก็เอออยู่มันก็มี
โอ้ my god
energy และกลายเป็นวันทำงานที่แบบมันสนุกโดยที่ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันครับนี่เรื่องราวจริงๆอันนี้จริงๆครับ
เนาะจริงๆก็แนะนำให้ใช้แบรนด์เนาะอย่าไปใช้ตัวอื่นๆ
เดี๋ยวจะเหมือนแฟรงก์เฟิร์ต
กลายเป็นแอบ บอกกันเลยนะฮะว่านี่ไม่ใช่ต่องเต็มโต๊ะนะฮะแต่คือร้านทองสมิทธ์เพราะว่าของที่เราสั่งเยอะมากอยู่บนโต๊ะมีเนี่ยฮะผ้าคีริ้วเนื้อสดหมูเอ็นหมูหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นลิ้นวัวตับเพียบเลยครับ
ปกติมาเคยสั่งแบบนี้ไหม
ไม่เยอะ แต่ก็ก็มี option เพิ่มแบบเนี้ย
ได้ลอง
เออ
เวลาแบบว่าเรากินกันหลายคนแล้วก็มาแบ่งกันตรงกลางแบบนี้
เรากินก่อนดีกว่ากินก่อนกินก่อน
ผมว่าต้นทุก
ต้องถามคนที่เพิ่งเคยทานที่ร้านครั้งแรกเพชรว่าไงบ้างฮะ
หมูพอกินกับกระเทียมเจียวมันอื้อหือ
กระเทียมเจียวเขาอร่อยฮะ
ไม่ต้องปรุงอ่ะคือรู้สึกว่าทานแล้วก็อร่อยเลยผมไปอ่านเพจลงทุนแมนมาเขาบอกว่าหลังบ้านของร้านทองสมิทธ์เนี่ยเขาไม่ออมชอมเรื่องคุณภาพทุกอย่างตั้งแต่น้ำซุปเส้นหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยเน้นมากยกระดับทุกอย่างเลยตั้งแต่ผักถั่วงอกกระเทียมลูกชิ้นเนื้อเนี่ยเห็นไหมเนื้อตุ๋นก็ชิ้นใหญ่ๆเลย
ลองกินเครื่องดีกว่านะได้กินเครื่องกันดีกว่าเนื้อเปื่อยดีกว่าเพราะอะไรชอบเนื้อเปื่อยที่นี่ใช่ไหม
ครับผม
งั้นกินเนื้อเปื่อยหน่อยนะเชิญ
อืม
นุ่มมาก
เปื่อยแบบเปื่อยจริงๆว่ะคือบางที่ที่เราเคยกินอ่ะถ้าไปเจอโซนที่มันติดกับเอ็นอะไรอย่างเงี้ยเอ็นจะยังแข็งอยู่แต่อันนี้คือเปื่อยทุกอย่างเอ็นก็เปื่อยด้วย
ต้องบอกก่อนว่ารสนิยมการกินของแต่ละคนเราก็บอกนะว่าเราอาจจะชอบทานร้านนี้คุณอามาทานอาจจะแบบแตกต่างกันไปเพราะว่าบางคนอ่ะอาหารพูดยากมากเลยบางคนชอบกินเนื้อเหนียวเนื้อข้างบางคนชอบกินเอ็น
อ่า
ชอบกินกรึบชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะให้บอกก็คือร้านนี้ผมว่าเป็นร้านที่ทานง่ายๆเหมือนทุกคนน่าจะทานกันได้
ใครชอบกินเส้นบะหมี่ที่เนี่ยกัดคำเดียวคุณรู้เลยว่าของดีคือมีส่วนผสมของไข่เยอะเขาจะลวกแบบไม่ได้นิ่มขนาดนั้น
เส้นเล็กๆเนาะ
อืม
อืม
หืมอุ้ยสวรรค์ของคนกินบะหมี่ว่ะ คือบะหมี่แบบนี้คุณจะหาได้เฉพาะร้านพวกบะหมี่หมูแดงของคนจีนแบบที่เขาทำกันมาแบบสองรุ่นอะไรเงี้ย
กากหมูแบบดีมากกรอบละลายบางร้านอาจจะเคี้ยวแล้วมีติดฟันหน่อยนะครับที่นี่คือเคี้ยวไปแล้วเหมือนแบบเป็นเนยเลยอะ
มากินอันนี้ดีกว่าที่อเล็กแนะนำเกี๊ยวกรอบ
นี่เขาก็จะมีน้ำจิ้ม
ไส้หนามากครับคุณผู้ชมจะเป็นติ่มซำอยู่แล้วอะ
ผมว่าเขาคิดมาแล้วผมว่าเขาคิดกันมาแล้วมันมีความเป็นเกี๊ยวกรอบเรโทรอะตัวน้ำจิ้มเหมือนตอนกินอะไรก๋วยเตี๋ยวโบราณเด็กๆอะมันมีความคลาสสิกอยู่อะอร่อย
คำถามคือเกี๊ยวกรอบเนี่ยเรามากินกับเพื่อนแล้วเพื่อนสั่งให้เราเห็นแล้วเราสั่งตามหรือว่าเป็นเพราะว่าเราเข้ามาเราชอบกินเกี๊ยวกรอบแล้ว
จริงๆชอบกินเกี๊ยวเปล่าๆครับแล้วก็จิ้มอย่างนี้ครับ
เฮ้ยแฟนคลับนะครับเวลาเขามีงานอะไรไม่ต้องซื้อดอกไม้อะไรให้นะซื้อเกี๊ยวดีๆขอให้เขาไปเขาจะชอบกินเชื่อผม
อันนี้อร่อยต้องต้องลองอันนี้ด้วยพี่เดี๋ยวผมทำให้แป๊บนึงนะ
ได้เลย
เฮ้
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอานี้ด้วยโทษนะครับโทษนะครับ
ย
เฮ้ยไม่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 
ผมเปล่านะ
คือลูกชิ้นน่ะอร่อยอยู่แล้วแต่ตัวแสบเลยอ่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มแสบมาก
ไอ้พวกของที่มันจิ้มจิ้มทั้งหลายอะจุดเด่นเลยน้ำจิ้มทุกอันอร่อยแม้กระทั่งบวยเจียเนี่ยที่ปกติถ้าเป็นที่อื่นอะบวยเจียมันจะแบบหวานธรรมดาเลยแต่นี่มันจะมีเหมือนแบบมี layer ของความแบบอร่อยซับซ้อนขึ้นไปอีก
ปรุงมา
ปรุงรสดีปรุงรสดีและอย่างที่เพิ่งรู้จากพนักงานตะกี้น้ำซุปขอได้เรื่อยๆกระเทียมเจียวขอได้เรื่อยๆผมตักกินหลายทีแล้วลิ้นที่นี่นะครับไม่เด้งนุ่มเรียกว่านุ่มเลยผมว่าใครที่ไม่เคยทานลิ้นลองทานดู
เครื่องในเป็นไงบ้างอ่ะ
เอ็ดลองลิ้นไหม
อ่า มา อืมโอ้เป็นลิ้นที่เหมือนเนื้อตุ๋นจะไม่ใช่เหมือนพวกปิ้งย่างที่เราจะกินแล้วกรึบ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 
อืมใช่อร่อยมากอร่อยมากครับ
ต้องบอกว่าที่นี่เขาลวกมาแบบพอดีมากๆมีเดียมมากๆ
คืออยากถามเขาเด็กเขาชอบไปเข้าป่งเข้าป่ามันไปเริ่มยังไงอ่ะ
เริ่มมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับชอบชอบ outdoor ชอบทะเลชอบป่าชอบอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็เรียนนิเทศก็คือกะว่าจะมาทำหนังทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่พักหนึ่งแล้วก็ไปช่วยงานเขาที่เขาใหญ่ก็คือเขาก็แบบเหมือนเป็นงานเอาเด็กตาบอดเด็กอะไรอย่างเงี้ยมามาใช้ช้างในการฟื้นฟูร่างกายของเขาอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
คือเหมือนกับที่เวลาแบบเด็กตาบอดแล้วไปเล่นกับช้างคำช้างถูกไหม
ใช่พี่ใช่ครับไปคำช้างหรือว่าบางคนเขาพิการทางร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับการที่เขาได้ไปอยู่กับช้างเขาก็จะเปิดเซนส์ของเขาได้ใช้ร่างกายใหม่มีสังคมใหม่มีโอกาสทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นกิจกรรมที่ดีมากชอบก็เลยอยู่ยาวเลย
อ่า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  อืม อืมอืม นั่นคืออันแรกที่แบบมันเหมือนกับแบบพาเราไปเจออะไรแบบนี้
แรก ใช่ใช่แล้วก็เปิดองค์กร อี อี ซี
ขอถามนิดนึงแบบไม่รู้ อี อี ซี คืออะไรครับ
ย่อมาจาก Environmental Education Center หรือว่า
อื ม
ศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาประเทศไทยก็คือเอาหลักคิดของสิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยเอามาแปรรูปให้เป็นระบบของค่ายแล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆเป็น entry intermediate แล้วก็ advanced เด็กก็จะสามารถโตไปกับเราได้แล้วก็ดำน้ำด้วยสิบขวบก็รับบัตรดำน้ำเราก็เป็นครูสอนดำน้ำอยู่ด้วย
อืม
อืม
สามารถที่จะ certify ออกบัตรให้ให้เด็กๆได้แล้วก็ทำไป้ทำมาก็เริ่มมี
โอ
ซี เอส อาร์ เริ่มมีองค์กรเริ่มมีต่างๆนานามา collaborate จนทุกวันนี้ก็มี house ในตัวเล็กๆมี creative มีหลายๆแผนกที่ทำค่ายไปด้วยแล้วก็ทำเหมือน marketing campaign แล้วก็
เออ
ทำงานควบคู่กับ เอ็น จี โอ อะไรพวกนี้ทำทำทำหมดเลยครับ
เขาเป็นการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนาะต่างกับพวกเราเหลือเกินนะครับ
ผมก็ไม่ต่างจากพี่เยอะนะบอกตามตรงเราชอบลุยเราชอบเลอะชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะแต่ว่าพอนอนชอบนอนสบาย
<laughs> โอเค
คือคือไปนอนแบบในป่าแบบดิบๆเราก็เคยแต่เราก็รู้สึกว่าถ้าไปพักผ่อนอ่ะเราก็อยากที่จะไปเจอธรรมชาติแต่ว่านอนดีอะไรเงี้ย
ถามนิดนึงค่ายแรกๆที่แบบควรจะไปสถานที่ไหนที่แบบพาพวกเราไปแบบเริ่มเริ่มต้นหรือคนที่แบบเหมือนสไตล์เราอะ
ถ้าให้ผมแนะนำพี่ๆผมจะบอกว่าภูหลวงครับจังหวัดเลย
ภูหลวงงั้นถามหน่อยว่ามีอะไรแนะนำว่าพวกพี่สี่คนอย่าไปเลย
อยากไปเลยคือ
เอา เอาแบบสุดทางเลยเอาแบบสุดทางที่เคยเจอ
ถ้าถ้าถ้าเคยเจอก็คือเคยไปนอนเฝ้าเต่าพี่เป็นเต่ามะเฟืองอยู่ที่จังหวัดพังงาครับ
วางไข่เหรอ
เต่าตัวมันขึ้นมาจากหลุมอะครับ
ลูกที่เขาฟักขึ้นมา
เออเออ
ก็ฟักเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็รอแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะออกสองทุ่มแล้วออกตีสี่ทั้งหมดนั้นเราก็คือนอนแบบไม่มีอะไรเลยนึกออกไหมครับก็
นอนอยู่บนหาด
นอนอยู่บนหาดแบบยุงก็ช่างมันจะกัดจะอะไรไม่มีทางเลือกมันจะมืดๆเลยนะครับแล้วคนก็จะห้ามส่งเสียงห้ามมีไฟฉายเพราะมันจะรบกวนเต่านึกออกไหมครับ
เออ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 
แต่มันก็จะได้ feel แบบเฮ้ยตอนนี้เหมือนเหมือนเราอ่านข่าว gossip ดาราเพราะว่าเฮ้ยพออุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นแล้วแสดงว่ามันมันฟักเป็นตัวแล้วกำลังจะขึ้นเวลานี้เฮ้ยทุกคนเห็นรูแล้วก็อ่าไม่ใช่แล้วก็กลับไปนอนคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนึกออกไหมครับ
ลุ้นกันไปลุ้นกันมา
อ๋อแต่ก็แต่ก็แต่ก็มีเวลาที่แน่นอนพอสมควร
ไม่มีเอาเหรอไม่มีครับคือเขาบอกเขาต้องรอให้แสงจากพระจันทร์เนี่ยมันลงไปแล้วเพราะเขาจะตามแสงพระจันทร์ลงไปในทะเลครับ
อันนี้เซเลอร์มูนหรือว่าเต่าฮะ
อ่า
เอ๊ะมีตัวช่วยอะไรบ้างไหมครับที่ทำให้เหมือนแบบว่าเฮ้ยในวันที่มันยุ่งๆต้องแบบว่าใช้ร่างกายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนครับงานทุกงานใช้ทั้งความคิดแล้วก็ใช้ทั้งร่างกายก็มีแบรนด์ซุปไก่สกัดผมดื่มทุกๆวันเลยคือจะพกไปทุกที่จะเป็นกองถ่ายจะเป็นไปออกค่ายไปเข้าป่าลงทะเลหรือแม้กระทั่งวันนี้ถ้าไปดูในหลังรถผมเนี่ยจะเห็นเลยวันนี้ผมเอามาฝากพี่ด้วย
โอ้โหบังเอิญ
อันนี้มีทั้งหมดสองรสนะครับเป็นสูตรช็อกโกแลต signature นี่รสใหม่กับสูตร original ถ้าใครเพิ่งเริ่มดื่มผมแนะนำลองช็อกโกแลตก่อนเลย
ใช่
ใช่ครับแล้วก็ผมก็เห็นคนดื่มผิดมาเยอะคืออาจจะไม่ใช่ผิดหรอกแต่ว่าจะทำยังไงให้มันดื่มได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวจะสอนให้นะครับเป็นการบรรยาย how to แล้วกันนะครับเราจะเปิดให้มันมีเสียงนะครับกรึก อ่า มีเสียงไหมครับ
อ้าวใครเปิดไม่มีเสียงเงินไม่เข้าเช็คไม่เข้า
ขั้นตอนต่อมานะครับคือผมเห็นหลายคนมากพี่ดื่มแบบจะดมก่อนคืออันนี้ดมได้ถ้าเป็นรสสูตรช็อกโกแลต signature เนี่ยดมได้หอมแต่ถ้าเราดื่มตัว original แล้วแบบเราไปดมแล้วเราไม่เคยดื่มเราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะกินได้ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็บางคนก็จะจิบแบบ
ยาก
เนี่ยไม่ได้นี่ไม่ควรเลยแล้วก็บางคนเอาลิ้นแตะแบบแตะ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 อย่างนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องดื่มเหมือนช็อตทุกคนเคยดื่มช็อตอยู่แล้วใช่ไหมครับผม
อ่า
ครับช็อตอะไรครับผม
ช็อตอะไรครับ
ชอบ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 
ช็อตใช่ครับมันก็ควรจะแบบทีเดียวและแนะนำว่าถ้าจะให้กินให้ง่ายก็ควรเอาไปแช่เย็นก่อน
อ่ะลองชิมกันดู
ลองชิมนะครับผม
ไม่ปัญหา
อุ้ย
ช็อกโกแลตเป็นไงล่ะ
ทานง่ายมาก
ก็ต้องลองกินดูนะมันช่วยคลายความเหนื่อยล้าได้ร่างกายก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่าหัวจะได้แล่นเวลาทำงานครีเอทีฟเพราะฉะนั้นถ้าใครทำงานทำกิจกรรมหนักแล้วก็นอนน้อยเนี่ยแนะนำเลยถ้ากินแบรนด์เนี่ยแล้วก็พร้อมไปต่อได้เลย
เอ้ย
อ้าวแล้วการไปต่อไม่ได้มีแค่การกินแบรนด์เดี๋ยวมีเมนูชุดใหม่มาลงด้วยนี่
ครับผม
เฮ้ย
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเฮ้ยมาต่อ
จริงเหรอเอาไปไป
นี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูปกติกินมันอยู่แล้วไหม
กินครับผม
อืมอืม
หมูก็อร่อยแล้วนะ
นุ่มไปแบบ
ไม่ใช่นุ่มแบบหมูหมักหมูนุ่มเฉยๆอ่ะ
ทำความสุขมาดี
ก๋วยเตี๋ยวไก่ใสๆเลยก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยเอาง่ายๆเลยเป็นน้ำใสนะครับ
สดชื่น
อ่ะสายสดชื่น
อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมว่าเป็น signature ของร้านนี้คือพวกพริกทั้งหลายนะครับทางร้านบอกว่าพริกน้ำส้มเนี่ยเขาทำเองนะครับซึ่งตัวนี้เป็นพริกขี้หนูก็จะมีความเผ็ดหน่อยจี๊ดจ๊าดส่วนตัวนี้จะเป็นเผ็ดแบบมีความหอมนะครับเพราะนี่คือพริกกะเหรี่ยงเป็นพริกกะเหรี่ยงจากชัยภูมิด้วย
อ้าวมาถูที่อยากให้คุณกินกันดีกว่านี่คือข้าวต้มแห้งของทองสมิทธ์
สีแบบนี้เพราะว่ามีพริกอยู่แล้วเหรอครับพี่โค้ด
ใช่ครับเขามีการปรุงรสอยู่แล้วครับ อืม
เอางี้ข้าวต้มแห้งที่ผมชอบคือข้าวต้มแห้งที่ภูเก็ตที่นี่เนี่ยจะเป็นอีกสายหนึ่งข้าวต้มแห้งของภูเก็ตเนี่ยจะเน้นข้าวแบบบวมๆเป่งๆแล้วก็น้ำซุปก็มีหมูกรอบแต่ที่นี่เนี่ยมีความแบบพริกเปรี้ยวด้วยแล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงด้วยเพราะฉะนั้นมันจะให้ความรู้สึกแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมากกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไร ทำไร
ไม่กินกับข้าวหน่อยเหรอ
มีแต่รุ่นเล็กเท่านั้นแหละที่ต้องกินกับข้าวรุ่นใหญ่ความดันสูงๆเนี่ยต้องกินกระเทียมล้วน
อะไร
อ่า
อ่า
อันนี้ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้ถ้าไม่มีนี่นี่แบบว่า
หนม
ไม่จบ
ไม่ครบไม่จบ
ถ้วย
ไม่จบไม่
ใช่ครับผม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอ่าอ่า
เออ
ทางร้านบอกมาว่าขนมถ้วยที่นี่ทำเองด้วยไม่ได้รับที่อื่นมาและทำแบบ
เออ
limited ผมเห็นหลายๆคนกินผิดผมอยากจะให้ความรู้นิดนึงนะครับ
อ๋อเหรอเออเออดีดีดี
ก่อนอื่นเวลาช้อนลงไปเนี่ยต้องมีเสียงแก๊ก เวลาเริ่มเนี่ยคุณบิดก่อนแล้วมันจะมีเสียงแก๊ก อะไรคือการที่เราเหมือนเสียงเปิดขวดวะ
ขายไม่ลืมหูลืมตาจริง โอ้ผมรู้สึกถึงความใหม่จริงๆตัวกะทิหอมมาก
มันหอมใบเตยชัดเจนมากแล้วกะทิก็ข้นๆ
ด้วยความที่แบบอยู่ในร้านแอร์ layer มันจะไม่เหมือนข้างนอกที่มันจะละลายถ้าเรากินแบบลุงเข็นน่ะมันจะมีความละลายนิดนึงแต่ที่นี่เนี่ย feel ด้านหน้ามันจะเหมือนคัสตาร์ด
โอ้นี่อิ่มมากเลยนะถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยๆคุณมาลองที่ทองสมิทธ์ดูแต่ถ้าคุณอยากลองแบรนด์ซุปไก่สกัดผมแนะนำให้คุณไปลองทางนี้ช่องทางคือซื้อแพ็คสิบห้าขวดใน Lazada ซื้อแบรนด์ซุปไก่สกัดสูตรต้นตำรับสี่สิบสองมิลลิลิตรแพ็คสิบห้าขวดใน Lazada นะฮะใส่โค้ด Tiger Cry สี่สิบเข้าไปลดไปเลยสี่สิบบาทเฮ้ย
บอกว่ามาจากพวกพี่
เออมาจากพวกพี่มาจากพวกพี่
แสดงพลังดูนะครับหนึ่งเสียงของคุณเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลง
ใช้คำว่าหนึ่งออเดอร์ดีกว่าครับ
อ่าหนึ่งออเดอร์คุณนะ
อ่า
อาจจะเปลี่ยนแปลงพรีเซนเตอร์จากหนึ่งคนเป็นห้าคนได้
เฮ้ยอเล็กบอกว่าปล่อยปล่อยกูปล่อยปล่อยกูไว้คนเดียวดีกว่า
อเล็กเป็นไงบ้างฮะมาออกร้านประจำกับเสือร้องไห้
ก็สนุกดีสนุกดีไปเห็นรายการของพี่ๆและได้ยินเรื่องราวของพี่ๆมาหลายปีแล้ว
อ่า
อ่า
เรื่องพูดเลยเรื่องอ่า
ตั้งแต่โอโตโน่เลยเนาะ
อ่าเรื่องเรื่องจะไปอย่าไปได้ดีกว่า
เอ
ก็ขอบคุณที่ที่ให้เราได้มากินอย่างเต็มอิ่มเลยแล้วก็ได้ลองหลายๆเมนูที่เราไม่เคยลองถึงแม้มันจะเป็นร้านแบบโปรดของเราก็ตามแล้วก็ฝากทุกคนด้วยครับก็อย่าลืมนะครับดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับทุกเช้าทุกวันได้ทุกเมื่อเพื่อความกระปี้กระเป๋าของคุณเองนะครับ
อ่าวันนี้ thank you อเล็กด้วยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ครับ อ้าวอยากดูใครมาออกร้านประจำคุณพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะเอาไปแล้วดีกว่าอิ่มแล้วเฮ้ยมาไปพาพี่เข้าป่าเข้าเขาหน่อย
ครับผม <laughs>